ปูมา 5เนาะ
บาท
โอ้เนี่ยน้ำดองนี่ ช่ำๆเลยเนี่ย นี่เราตักน้ำดองใส่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปคลุกข้าวนี้ได้เลยนะข้าวสวยร้อนๆนะ
ได้ครับ
วันนี้อยู่ทางนี้ครับพี่
แล้วเรามีข้าวอะไรขายไหมเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
มีข้าวญี่ปุ่นครับ
อ๋อข้าวญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นแท้เลยป่ะ
จ๋าวันนี้เดี๋ยวดูไข่ให้ครับ
ใช่ครับญี่ปุ่นแท้ไม่ผสมอะไรเลยพี่
อ๋อ ข้าวญี่ปุ่นนี่อร่อยเราขายยังไงข้าวญี่ปุ่น
กล่องละ15 บาทจ้ะ
กล่องละ15 บาท
ใช่แล้วก็มีสาหร่ายด้วยครับสาหร่าย20 บาทครับ
เดี๋ยวเราจะดูข้าวญี่ปุ่น15 บาทที่กล่องขนาดไหนนะ โอ้โหน่ากินท่านผู้ชม15 ชิ้นนี่มันจะเต็มกล่องแล้วนะเนี่ย
พี่เขาขอกระเทียมเยอะๆนะ
อันนี้ 20 20เนาะ
เอา 20
20 ชิ้นจ้า เพิ่มกระเทียม
ได้จ้า
มีตักขาดตักเกินบ้างไหมเนี่ย
ก็ พยายามให้ไม่ขาดครับเกินได้พี่
เกินได้ไม่เป็นไรนะ
เรียบร้อยครับคุณพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่นะครับร้านทะเลดองนะครับ ตลาดบ้านฟ้าปิยรมย์นะครับลำลูกกาคลอง6นะฮะ เป็นร้านทะเลดองนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ
กินแซลมอนดีกว่า
วันนี้ก็มาช่วงตลาดเพิ่งจะเริ่มตั้งนะน้องเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ เห็นหน้าตาอาหารแล้วถามเลยก็ได้ขายอะไรมั้งครับเนี่ย
อันนี้จะมีปูดองแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองครับพี่ปูจะชิ้นละ10 บาทแซลมอนชิ้นละ15ชิ้นหนาๆเลยครับแล้วก็จะมี
นะฮะ
กุ้งดองชิ้นละ10 บาทจ้า
ก็อยู่ในราคาแซลมอนเท่าไหร่นะ
แซลมอน15 บาทต่อชิ้นครับ
15 บาทต่อชิ้นนะฮะ
ครับผม
ดูได้นะ ได้นะครับ ปู10 บาทแซลมอน15กุ้ง10 บาทเลยครับวันนี้ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ
อันนี้เราเป็นพริกแล้วก็เป็นอะไรกระเทียมซอยใช่ไหม
เอากุ้งเท่าไหร่จ๊ะ ได้จ้ะ เอากุ้งกับปูนะ
ครับผม
แล้วนี่
อันนี้จะเป็นน้ำดองครับพี่
เอาเท่าไหร่เอา 100ไหม
อ๋อน้ำดอง น้ำดองนี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
55เนาะ
อันนี้น้ำดองกวนเองครับเป็น
สักครู่นะครับ
อ่า ดองเกาหลีครับดองซีอิ๊วเกาหลีครับ
เรากวนเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านเองครับ
อ๋อแล้วที่ใส่นี่คืออะไรครับเนี่ย
งาขาวคั่วครับ
งาขาวคั่ว
ครับผม
หยิบขวดมานึกว่า
ซอส
<laughs> เป็นซอส
กุ้งมี5ตัวก็
แล้วทุกอันเนี่ยเราก็จะใส่เป็นงาขาวแล้วก็เป็นพริกเป็นอะไรเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใส่ด้วยกันได้เนาะ
ใช่ครับเป็นพริก
แล้วน้ำซอสอันเดียวกันไหมครับ
น้ำซอสอันเดียวกันหมดเลยครับก็จะสามารถรวมได้พี่
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับกระปุกเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้อย่างละ50 50จ้า
อันนี้100ครับพี่อย่างละ50กุ้ง50ปู50
อ๋ออันนี้ไม่มีแซลมอนใช่ไหมฮะ
อันนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งแซลมอนครับ
อ๋อไม่ได้สั่งแซลมอนนะครับ
95 บาท
อันนี้ใช้กุ้งตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ครับผม
แล้วก็กุ้งกับแซลรวมกัน100
นะ
จ้า
เป็นนะ
กีวี
ไม่กี่จ้ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วลูกค้าขอบคุณครับ
เยอะแซลกับกุ้งรวมกัน100
คุณเจ๊เขาเก็บแบบนี้ครับว่า
สั่งได้นะครับอะไรดีครับ กุ้ง10 บาทแซลมอน105ปู10 บาทเลยจ้ะ กุ้ง10
กุ้ง10 แซล 10
10 แซลมอน10 เอารวมไปเลยก็ได้ ข้าวกับสาหร่ายนี้ได้ไหมจ๊ะ ปู5 ชิ้นนะครับ
อันนี้เนาะ สั่งได้นะจ๊ะ อันนี้อย่างละ10เหรอ250ปู5เป็น300 จ้า
300 พอดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็ขายไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วย
ได้ครับ
<laughs> น้องน่ารักมากนะ
กุ้ง6ปู 4จ้า
ครับวัยรุ่นนะครับเนี่ยอายุเท่าไหร่เอ่ย
ครับ 35แล้วครับ
โอ้ยใช่เหรอ
<laughs>
25หรือ35
35ครับ
หน้าตาดีมากเลยนะอ่อนวัยนะใช้ครีมอะไรเนี่ย
กุ้ง6ปู 4 กุ้ง6ปู 4เนาะ
<laughs> นะครับขายกันสองคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมมี2สาขาครับพี่
อันนี้เป็นสองสาขานี่หมายถึงว่าเป็นของเราปะเนี่ย
ของผมเองครับ
เหรอแล้วสาขาใครขายอ่ะ
อีกสาขาหนึ่งเป็นน้องชายขายครับ
อ๋อญาติญาติกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะ
635ครับ
แล้วเรารับกุ้งจากที่ไหนเนี่ยวัตถุดิบหมึกเอ้ยไม่ใช่หมึกดิอะไร แซลมอน
แซลมอนจะเป็นแซลมอนนอร์เวย์ครับที่ซื้อจากแมคโคร
แซลมอนนอร์เวย์แมคโคร
ครับผม แล้วก็ส่วนปูกับกุ้งจะรับจากตลาดไทยครับพี่
ต้นมีแบงค์ 20ไหม
นะครับ
เป็นเจ้าประจำฮะ
เรารับแบบสดๆเลยไหมเราดองนานไหมครับเนี่ย
ดอง7 ถึง 10 ชั่วโมงครับ
7 ถึง 10 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
พอเข้าเนื้อพอดีเนาะ
ใช่ครับผมจะดองวันต่อวันให้มันหมดวันต่อวันแล้วก็วันใหม่ก็เป็นล็อตใหม่ไปเลย
นะ นะครับ ที่นี่ก็คือตลาดบ้านฟ้าปิยรมเนาะ
เอาเท่าไหร่ดีครับพี่
นะลำลูกกาคลอง 6 นะ
ของตัวเองมีข้าวกับสาหร่ายไหม
ได้ ชิ้นละ10 บาทเหรอตอนนี้10 บาท15 บาท10 บาทนะ
วันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะลูกค้า
ครับแต่
จ้า
คนขายบอกว่าวันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้ไซส์ไม่เท่ากันหรือครับแต่ละวัน
ครับใส่รวมกันไหมครับ
จะระบุมาว่าไซส์ประมาณ40 ถึง 43 ตัวโลครับแต่ว่า
ครับ
วันนี้เด็กที่ร้านกุ้งเขาเอาให้ผิดไซส์ก็เลยขายตามนั้นพี่
แต่ราคาเดิมเหรอ
ราคาเดิมครับวันนี้อยู่ที่30ตัวโล
โอ้โห
ใช่
ผมไปรีวิวมาหลายๆที่ก็อยู่ที่35ตัวโลนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่นี้30ตัวโล
ใช่ฮะ ใช่ครับวันนี้ได้30ตัวโลมา
เพราะฉะนั้น กระซิบลูกค้าเลยนะใคร
วันนี้ใครเร็วคนนั้นได้เลยฮะ
มากำไรเลยนะวันนี้เตรียมมากี่โลเนี่ย
วันนี้เตรียมมาประมาณ13โลครับพี่
13โล
ใช่
เอากุ้งมาสอง
คูณไปด้วย 30นะ
มีอีกมี
ใส่มาสอง
เก
อะไรสอง
ใส่มาสองกุ้ง
ือบ 400ตัวนะวันนี้
ครับผม
นะครับ นี่
กุ้งห้าปูห้า พี่ใส่รวมกันเลยนะ
จ้า
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 120 บาทครับปู 100แล้วก็กุ้ง2
120 บาท
ตัวครับ
แซลมอนไม่ลงเลยนะลงแต่ปูม้ากับกุ้ง
ครับ
นะครับ
เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่วันนี้
กุ้งตัวใหญ่นะฮะ
15ครับข้าว15สาหร่าย20ครับ
หนึ่งสองสาม
นี่พี่120ครับขอบคุณนะครับ
เราไม่ได้บอกลูกค้าก่อนกุ้งตัวใหญ่แล้วลูกค้าก็รู้ได้ไงเนี่ยสั่งกุ้งพับพับพับเลยเนี่ย
ลูกค้ามาประจำพี่
อ๋อลูกค้ามาประจำชำเลืองตาดูก็รู้แล้วเอ้ยกุ้งใหญ่เว้ย
ใช่
<laughs> นะกลับบ้านไปกระซิบบอกกันต่อนะครับแล้วทีนี้เรามาเห็นเป็นน้ำจิ้มนะ
ข้าวหนึ่งสาหร่าย ที่115 บาท
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซีฟู้ดสูตรที่ร้านครับพี่ยังไม่เหมือนใครเลย
เพราะอะไรไม่เหมือนนะ
มีเคล็ดลับครับ
อ๋อบอกไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
25 บาท
เอาเป็นว่า เอาไปกินแล้วก็ไปแกะสูตรเราเอง
ได้
ใช่ไหมครับนะ
อันนี้จะปั่นหยาบแล้วก็มาปรุง
มีปั่นหยาบแล้วมาปรุงนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็ลูกค้าหายไปแล้วนะมาบุบวาบบุบวาบนะ
ครับ ครับจะมาเป็นช่วงๆครับ
เอามาเป็นช่วงๆตอนนี้ก็ถามเลยชื่ออะไรครับน้องเนี่ย
ครับผมชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็ค
ครับผม
นะครับแล้วคนนี้เลย
ชื่อต้นครับ
น้องแจ็คกับน้องต้นนะครับนี่ นะครับหน้าตานะน้องนะ แต่อายุนี่เป็นพี่ได้แล้วนะครับเนี่ย35นะครับ นึกว่าวัยรุ่นนะ
รุ่นอยู่ครับพี่
รุ่นอยู่นะ
สั่งได้เลยครับพี่
อ่ะ ลูกค้ามาแล้วนะครับ
ปูขายยังไงคะ
ปูชิ้นละ10 บาทครับ
หลบทาง
5 ชิ้น
5 ชิ้นนะครับ
5 ชิ้นพอ50
ขายดีจริงจังเลยนะร้านนี้นะ
โอ้อันนี้มันมีเนื้อทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้5
ครับ
ตัวพอนะลูก
พอไหมครับ
พอแล้วคนเดียว
ปูม้า
เมื่อกี้ก็กินแซลมอนมาแล้วชุดใหญ่
ครับ อ๋อ กินคนเดียวใช่ไหม
โอ้โห
นี่ครับพี่
สุด
ปูชิ้นละ5ปูชิ้นละ10 บาทครับ เอาเท่าไหร่ได้นะครับ
สั่ง ชิ้นละ10 บาทพี่
50 จ้า
ปูม้านี่ชิ้นละ10 บาทเองอะ
ๆตัว
ครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
น้องขอกระเทียมหน่อย
ตัวหนึ่งได้กี่ชิ้นเนี่ย
ได้
สองชิ้นพี่
2 ชิ้นเองครับเท่ากับตัวละ20
อ๋อ
บาทครับ
โอ้ยวันนั้นมันกินได้
ถูกมากตัวละ 20
ก็ซื้อไอ้นั่นมาให้แล้วน้ำยาบ้วนปากอ่ะ
สั่งได้นะครับ
แต่เอาตังค์ให้เขาไป นี่ 50 บาทลูก
ลูกค้าน้ำลายไหลตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ดีนะว่ามีไอ้นี่กั้น
มาครับพี่
พรุ่งนี้มา
เนี่ย
ยังไม่ชัวร์พี่
ดีนะมีพลาสติกใส่กั้นแล้วก็มีแมสนะไม่งั้นนะโอ้โหน้ำลายกระเด็นแน่เลยเพราะเปรี้ยวปากนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็แซลมอน
50 ครับ
ค่ะค่ะอันนี้
นะ
ขอบคุณนะครับ
ปูม้านะคะ
แซลมอนนี่ชิ้นละ 15 บาทนะครับ
ปูม้า ค่ะค่ะค่ะ
ด้านหลังสั่งได้นะครับ
ข้างหลังมาเลยนี่ผมหลบมาข้างๆเลยนะท่านผู้ชม
สั่งได้เลยครับ
จริงๆก็เล่าจัดเลยครับ
กุ้ง10 บาทแซลมอน15ปูม้า10 บาทครับ
พี่แจ็คครับปูรู10 บาท
ได้ครับ
ปูสองกุ้งสามนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ไหน
อันนี้ลูกค้าจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ครับสั่งได้ตามใจชอบครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ร้านทะเลดองนะครับ ลูกค้า <laughs> ดูสิฮะเข้าไปไม่ได้เลยนะลูกค้าลุมนะ เป็นการรีวิวที่ต้องมูฟมาข้างๆร้านแล้วนะเพราะหน้าร้านเนี่ยลูกค้าเยอะเข้าไม่ได้นะครับ
ขอบคุณจ้า
มันหมดในถาดนี้หรือว่ามีเติมครับเนี่ย
มีเติมครับวันนี้เพิ่มของมา
อ้าวรู้ได้ไงว่าลูกค้าจะเยอะวันนี้
เมื่อวานหมดไวพี่วันนี้ผมเลยเพิ่ม
วันนี้เลยเพิ่ม
นี่ปูเท่าไหร่นะ 5ใช่ไหม4เป็น4กับ3
นะ
5 75 บาท เสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะเยอะอยู่แล้วครับ
เราต้องราดเพื่ออะไรเพื่อความชุ่มฉ่ำตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แซลมอนนะ โอ้โหสีน่ากินนะครับสีสดใสนะครับแซลมอนนะฮะ
แซลมอน 25 บาท
นี่กระเทียมเราเป็นกระเทียมโทนไหม
เป็นกระเทียมจีนครับพี่
กระเทียมจีนนะ
25เนาะขอบคุณจ้า
ยังไงกระเทียมจีนกับกระเทียมโทนเนี่ย
กระเทียมโทนมันจะเป็นแบบหัวเดียวเลยครับพี่อันนี้ก็เป็นกระเทียมที่กลีบใหญ่ๆอ่ะหัวใหญ่ๆใช่ครับ
อ๋อ โอ้แต่กลิ่นขึ้นมาน่ากินเลยนะกลิ่นกระเทียมนะ
กลิ่นจะหอมครับพี่
กลิ่นจะหอม
เราจะเลือกกระเทียมที่อ่อนกลิ่นจะหอม
ใช่ใช่ นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าเปรี้ยวปากนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆลำลูกกาคลอง6เนี่ยนะมาได้เลยนะครับขายวันไหนบ้างเอ่ย
ครับ ขายทุกวันครับไม่มีวันหยุดแต่นานๆจะหยุดที
นานๆจะหยุดทีนะ
มีธุระที่หยุดทีไม่มีของก็หยุดทีพี่
มีช่องทางบอกลูกค้าไหม
มีใน TikTok ครับชื่อ TikTok ชื่อ ร้านมงลงทะเลดองครับ
มงลงทะเลดองนะแล้วก็มีเพจอะไรไหมครับ
ใช่ครับ เพจยังไม่มีครับตอนนี้มีใน TikTok ก็ผู้ชมก็ประมาณล้านกว่า
ล้านกว่าแล้วนะโอ้ต้องเข้าไปดูแล้วนะครับมงลงทะเลดองนะครับ
วิวครับ ครับผม
แล้ว TikTok เราทำยังไงเนี่ย ทำสไตล์ไหนเนี่ย
โชว์เป็นอาหารเลยครับโชว์เป็นอาหารขั้นตอนการปรุงอาหารขั้นตอนการทำอะไรเงี้ยครับของทะเลดอง
แต่ตอนขายยังไม่ได้ TikTok ใช่ไหม
ยังไม่
จะไม่มีเวลาพี่
ยังไม่
เอาเลยไหม
<laughs> ก็ได้นะ
<laughs>
อะไรดีครับ
นี่นะครับ
แซลมอน20 ชิ้น แซลมอน20ชิ้นนะครับสักครู่นะครับสแกนคนละครึ่งไหมจ๊ะ
แซลมอน20 จ้า
สแกนก่อน สแกนได้เลย
แซลมอนออกแล้วแซลมอนออกแล้ววันนี้นะ20ชิ้นใช่ไหม
300เลย 300 ครับ
ครับผม
สั่งได้เลยนะครับรับอะไรดีครับ
ชิ้นละ15 บาทเนาะ
ชิ้นละ 15 บาท
จ้ะเอาปูมา 5เนาะ
โอ้เนี่ยน้ำดองนี่ ช่ำๆเลยเนี่ย นี่เราตักน้ำดองใส่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปคลุกข้าวนี้ได้เลยนะข้าวสวยร้อนๆนะ
ได้ครับ
วันนี้อยู่ทางนี้ครับพี่เบอร์ครับผม
แล้วเรามีข้าวอะไรขายไหมเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
มีข้าวญี่ปุ่นครับ
อ๋อข้าวญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นแท้เลยป่ะ
จ๋าวันนี้เดี๋ยวดูไข่ให้ครับ
ใช่ครับญี่ปุ่นแท้ไม่ผสมอะไรเลยพี่
อ๋อ ข้าวญี่ปุ่นนี้อร่อยเราขายไงข้าวญี่ปุ่น
กล่องละ15 บาทจ้ะ
กล่องละ15 บาท
ใช่แล้วก็มีสาหร่ายด้วยครับสาหร่าย20 บาทครับ
เดี๋ยวเราจะดูข้าวญี่ปุ่น15 บาทที่กล่องขนาดไหนนะ โอ้โหน่ากินท่านผู้ชม
กระเทียมเยอะๆนะครับ
15 ชิ้นนี่มันจะเต็มกล่องแล้วนะเนี่ย
พี่เขาขอกระเทียมเยอะๆนะ
อันนี้ 20 20เนาะ
เอา 20
20 ชิ้นจ้า เพิ่มกระเทียมในนี้
ได้จ้า
มีตักขาดตักเกินบ้างไหมเนี่ย
ก็ พยายามให้ไม่ขาดครับเกินได้พี่
เกินได้ไม่เป็นไรนะ
<laughs> ใช่
ถ้าขาดนี่ลูกค้ามาทวงได้ไปหลังไม่เป็นไรใช่ไหม
ขาด ได้ครับได้
นะถ้าเกินก็ไม่ว่ากันเป็นโบนัสไปแล้วกันใช่ไหมครับ
ทวงได้พี่ถ้าหาเจอนะ
นะฮะ
<laughs> ข้าวเนาะ
เนี่ยท่านผู้ชมลูกค้าไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยผมมาอยู่ข้างๆร้านเนี่ย <laughs> ลูกค้าเต็มเลยนะครับ <laughs>
ขอบคุณนะครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ อย่างละห้าเนาะกุ้งกับแซวใส่รวมกันได้นะคะ
อืม
โอ้อย่างนี้ก็มุสลิมก็ทานได้เนาะ
ได้ครับ
นี่นะครับ เป็นทะเลนะ
ทุกวันเลย
งั้นก็บอกเลยนะครับเป็นมุสลิมก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะ สะอาดด้วย นะครับ ลูกค้าประจำไหมเอ่ย ประจำเลยนะ วันนี้ซื้ออะไรครับ
ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ
ซื้อทุกอย่างเลยนะนี่
อันนี้ของพี่เนาะ
ขอใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ
ได้จ้า
ของพี่ 175ครับ
ของพี่เขาเหรอ อันนี้ของพี่นะ
ตลาดบ้านฟ้าปิยรมย์นะบอกอีกครั้งเลยนะครับตลาดนี้นะสุดยอดเลยนะของกินนะครับท่านผู้ชม
ที่ปูห้ากุ้งห้าเนาะก็เป็น 100แซลมอน5 75 บาท
มีทั้งบกมีทั้งทะเลเลยนะครับตลาดนี้เลือกได้ตามอัธยาศัยในป่าก็มีนะส้มตำอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ตามนะซื้อของที่ไหนก็ตามนะแวะมาร้านนี้ด้วยนะแล้วท่านจะไม่ผิดหวังเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะ
สั่งได้นะครับและดูได้นะครับ
เป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีพี่
กับข้าวก็ได้นะครับ
ใช่
สั่งได้เลยนะครับ
ของพี่ของน้องเท่าไหร่
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจ้าสั่งได้นะครับ
หมู10 บาทแซลมอน15กุ้ง10 บาทเลยจ้า
10นะจ๊ะ จ้า
พี่รับอะไรดีครับ
ปูกับแซวเนาะ
ก็มีนะคะจริงค่ะ
8 9อันนี้รวมกันไหมพี่หรือแยกจ๊ะ ได้จ้า
แซลแยกไหม แยกเดียว แยกเดียว
เจ็ดเดียวเจ็ด
แยก แล้วให้5ชิ้น
ของพี่มีอะไรนะ กุ้ง10ปูเอ้ยแซล6 190จ้ะพี่ จ้ะ6ชิ้น
9 ของที่5 50กับ75 125จ้า
จ้า
อ๋อนี่มีถ้วยเล็กก็มีถ้วยเล็กนี่กี่ชิ้นเนี่ย
ถ้วยเล็กก็ตั้งแต่
ชิ้นเดียวขายไหม
ชิ้นเดียวก็ขายพี่
ชิ้นเดียวก็ขาย
2 ชิ้น3 ชิ้น4 ชิ้น5 ชิ้นครับถ้วยเล็ก
35
ชิ้นเดียวคุ้มค่าถ้วยไหมเนี่ย
ไม่พี่แต่ก็ขาย
แต่ก็ขายนะ
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนี่ท่านผู้ชมนะผมให้ท่านผู้ชมดู ถ้วยที่ใส่นี่อย่างดีเลยนะครับนี่นะ
ขอบคุณนะครับ 315นะครับ
นะครับนี่
ขอบคุณครับ
โอ้ยนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ถ้วยเขาไมโครเวฟได้นี่ก็บอกได้เลยว่าคุณภาพเนาะนะครับ
ครับ
มีกี่ไซส์ก็ถ้วยน่ะ
จะมี3ไซส์ครับ มีไซส์เล็กสุดจะ 450 ml
รับอะไรดีครับพี่
อ๋อนี่นะ
แล้วอันนี้ไซส์กลางที่จะ 750
ครับ
อ๋อนะครับ
อันนี้ไซส์ใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่สุดมันจะลึกนะ
ครับผม
มันจะลึกทรงลึก
1,000 ml ครับ
นะครับ
สลัด
ก็คือ
อย่างละห่อเนาะ
ของดีเลยนะของดีนะครับ
เวฟได้พี่
8 ชิ้น2 กล่องจ้า
เวฟได้นะครับ กินหมดแล้วก็ไปล้างล้างแล้วก็เก็บไว้เวฟอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรครับ ได้ครับ
ได้ถ้วยเป็นของแถมด้วยนะครับ
8ชิ้นจ้า
ทำ8 ชิ้น3 กล่อง กุ้งเท่าไหร่นะจ๊ะ
โอ้โหขายปังเลยครับร้านนี้ท่านผู้ชม
8 3 8 ชิ้น3 กล่อง ครับ ข้าวสองสาหร่าย3นะครับ
จ้า
เห็นคนสั่งสาหร่ายเยอะเลยสาหร่ายอะไรเนี่ย
เป็นสาหร่ายเกาหลีครับสาหร่ายนำเข้าเกาหลีครับ
อ๋อนะ สาหร่ายเกาหลีนะครับ เนี่ยลูกค้าสั่งเยอะเลยเท่าไหร่ครับขาย
20 บาทครับ
20 บาท เป็นบางๆกรอบๆข้างในนะ
ใช่ครับสาหร่ายอบครับ
ไปกินกับไอเนี้ยมันลงตัวพอดีเลยปะ
ครับมันจะเข้ากันพี่
อ๋อ
ทานแบบเกาหลี
ทานแบบเกาหลีเลยนะสาหร่ายเกาหลีเลยนะครับแล้วเรารับมาจากไหนนะ
ร้านส่งขนมครับพี่
นะ แล้วทำไมเราเลือกสาหร่ายยี่ห้อนี้เรายี่ห้ออื่นเยอะแยะ
ผมลองชิมแล้วมันอร่อยแล้วยี่ห้อนี้ก็ต้องเป็นสูตรนี้นะพี่ถึงจะอร่อย
เหรอ
ใช่ครับ
ก็ไม่บอกแล้วกันสูตรอะไรก็มาหาได้นะ
ดูเอา
ต้องเรียกลูกค้ามาหาใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่บอกสูตรนะว่าสูตรไหนนะแป๊บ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  <laughs> เนี่ยให้ดูแบบงงๆ
อันนี้ใส่ด้วยกันไหมจ๊ะ
นะครับ ก็
อันนี้8
มาดูได้นะครับมาซื้อได้นะครับที่ เนี่ยนะตลาดนี้นะมีอยู่ในร่มนะถ้าไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับแล้วร้านค้านี่ท่านผู้ชมนะ
ไม่กลัวร้อนไม่กลัวฝนครับ
ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวฝนนี่ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
นี่ได้สาหร่ายได้ไหมสาหร่าย ของพี่ครับ
หลงอยู่
อันนี้เขาจะมีที่เขา8 ชิ้น8 ชิ้นกัน100
8ชิ้น 8 ชิ้น 120